สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติและพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้วันดีเป็นวันมงคล ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดโดยดร.พัฒน์โกโก้ได้มายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของคุณพี่เจษฎาชิมสิริที่อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลกซึ่งเมื่อเช้านี้ได้ไปลงเก้าพันให้กับคุณพี่เจษฎาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ต้น ลงไว้ที่บ้านและได้มีโอกาสมาแวะเยี่ยมชมสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของคุณพี่เจษฎาที่ลงปลูกไว้ในจำนวน สองพันสองร้อย ต้นเมื่อช่วงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พื้นที่ตรงนี้ในจำนวน สามสิบหก ไร่เศษๆ คุณพี่เจษฎาชิมสิริได้ปลูกไม้ยืนต้นไม้เศรษฐกิจก็คือพยุงไหหลำนะครับ แล้วก็ยกร่องสูง นะครับทั้งสองฝั่ง นะครับจะปลูกเป็นไม้พยุงเป็นไม้ยืนต้น และคุณพี่เจษฎาชิมสิริได้มองเห็นว่าถ้าพื้นที่มีช่องว่าง ก็จะนำพืชเศรษฐกิจมาปลูก เสริมเพื่อให้สร้างมูลค่าให้กับพื้นดินในตรงนี้คุณพี่เจษฎาชิมสิริก็ไปหาข้อมูลในเรื่องของพืชเศรษฐกิจก็มาเจอโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน และได้ปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ผสมผสานในสวน ไม้ยืนต้นนะครับพยุงไหหลำที่นี่นะครับ ในจำนวน สองพันสองร้อย ต้นเมื่อเดือนเมษายนที่แล้วและก็ได้สั่ง เก้าพัน โกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เพิ่มเติมเพื่อมาปลูกให้พื้นที่ที่มันมีช่องว่างอยู่เป็นการสร้าง มูลค่าให้กับพื้นดินนะครับในการปลูกพืชอย่าไปปลูกเชิงเดี่ยวเราก็หาพืชอื่นมาปลูกผสมผสาน ไม้ป่าไม้อุตสาหกรรมอาจจะมีรายได้ในอนาคตข้างหน้าอีก สิบ ปี สิบห้า ปีแต่ในปัจจุบันนี้โกโก้ที่จะมาให้ผลผลิตในปีที่ สองถึงสาม หลังจากนั้นจะมีผลผลิตทุกเดือน การเก็บเกี่ยวผลผลิตของโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ก็จะมีทุกเดือน เดือนละสองครั้งอายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน หกสิบ ปีนะครับตรงนี้ คุณพี่เจษฎาได้ปลูกโกโก้ ไอ เอ็ม วัน นะครับดูนะครับอายุเพียง สามถึงสี่ เดือนเท่านั้นนะครับต้นงามสมบูรณ์ดีมากนะครับนี่พื้นที่ตรงนี้นะครับของพี่เจษฎา นะครับ ก็จะให้เห็นว่าโกโก้ที่ปลูกไว้ในช่วงเดือนเมษาช่วงปีใหม่ไทยนะครับช่วงสงกรานต์ คุณพี่เจษฎาก็ได้นำโกโก้มาลงปลูกไว้นะครับ นี่ฮะต้นโตสมบูรณ์นะครับบางต้นก็สูงกว่าสแลนนะครับ บางต้นก็ยัง ไม่สูงเท่าที่ควรก็มีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างแต่ส่วนใหญ่ภาพรวมแล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับต้นโกโก้แข็งแรงสมบูรณ์ดีมากนะครับนี่ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรนะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งต้นนะครับที่คุณพี่เจษฎาชิมสิริได้ปลูกไว้แตกยอดแตกฉัตรแล้วนะครับจะให้เห็นว่า นี่นะครับ นะครับเขาแตกยอดออกมาสวยงามมากนะครับ เป็นโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ที่คุณพี่เจษฎาชิมสิริได้มาปลูกผสมผสานกับไม้พยุง ที่อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ความสำคัญของโกโก้ โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถแปรรูปได้หลายอย่างในอุตสาหกรรม ลูกอมลูกกวาด อุตสาหกรรมช็อกโกแลต อุตสาหกรรมนมกล่องรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมไอศครีมรสช็อกโกแลต อุตสาหกรรมเบเกอรี่ อุตสาหกรรม ยา อุตสาหกรรมยาสูบ และที่สำคัญก็คือ butter ไขมันได้ไปทำเป็นอุตสาหกรรม เครื่องสำอางนะครับ นี่เป็นอุตสาหกรรมและความสำคัญของโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตนะครับ โกโก้สายพันธุ์ I M วัน เป็นโกโก้หอมที่มีคุณสมบัติตรงกับความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นแล้วถ้าปลูกพืชเศรษฐกิจแล้ว ณ ปัจจุบันนี้ต้องนึกถึงโกโก้ เพราะว่าโกโก้ลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน หกสิบ ปีนะครับ ถ้าปลูกสายพันธุ์ที่ไม่มีตลาดรองรับ ถ้าเป็นโกโก้เนื้อ ตลาดไม่ต้องการคุณสมบัติไม่ตรงกับความต้องการของตลาดเกษตรกรถ้าปลูกไปแล้ว ก็จะไม่มีความมั่นคงยั่งยืน เพราะว่า โกโก้ให้ผลผลิตหลังการปลูกในปีที่ สองถึงสาม อายุการเก็บเกี่ยวยาวนาน หกสิบ ปี เพราะฉะนั้นความสำคัญของโกโก้อยู่ที่โรงงานแปรรูปและตลาดส่งออก หลายกลุ่มหลายบริษัทที่ส่งเสริมปลูกโกโก้ แต่ก็เป็นพันธุ์ชุมพรหนึ่ง ถ้า โกโก้สายพันธุ์ลูกผสมชุมพรหนึ่ง ถ้าเป็นพันธุ์แท้พันธุ์ดั้งเดิม สามารถหาซื้อกล้าพันธุ์ได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนจังหวัดชุมพรเท่านั้น แต่ที่ออกมาเป็นรุ่นสอง รุ่นสาม รุ่นสี่ รุ่นห้า ก็คือกลายเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนมันกลายพันธุ์ เป็นโกโก้ที่ตลาดไม่ต้องการ และโกโก้ในตลาดประเทศไทยได้หายไป สิบ กว่าปีตก ยี่สิบ ปี ประเทศไทยต้องสั่งนำ เข้าเมล็ดโกโก้แห้งเพื่อทดแทนโกโก้ในตลาดขาดตลาดของประเทศไทย ทำไมจะต้องไปสั่งนำเข้าโกโก้จากต่างประเทศ ก็เพราะว่าโกโก้สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งที่เกษตรกรปลูกกันมาเมื่อ สามสิบสี่สิบ ปี ในอดีตยังดีอยู่ แต่เกษตรกรก็นำผลผลิตไปผ่าแล้วก็เพาะเป็นกล้าพันธุ์กลายเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนกลายพันธุ์ เวลาปลูกแล้ว ไม่มีตลาดต้องการ และมีหลายคนมากหลายกลุ่มมากนะครับ ที่โทรมาจากทางเขตภาคใต้ ในเขตจังหวัดภาคใต้ได้โทรมาติดต่อพูดคุยกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ต้องการโกโก้สายพันธุ์ I M วัน ไปปลูกในเขตพื้นที่เขตภาคใต้ของเขา และผมได้สอบถามข้อมูลว่าแล้วทำไมไม่ปลูกโกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่ง ทั้งทั้งที่ชุมพรหนึ่งนั้นเคยเติบโตอยู่ในเขตภาคใต้ คำตอบที่เกษตรกรได้ตอบก็คือเคยปลูกแล้ว แต่ขายไม่ได้ เพราะไม่มีตลาดไม่มีโรงงานแปรรูป โรงงานแปรรูปตลาดที่เคยมีก็หายไป และไม่มีโรงงานแปรรูป พันธุ์ชุมพรหนึ่งเลย เพราะฉะนั้นเกษตรกร ก็ไม่คิดที่จะปลูกโกโก้พันธุ์ลูกผสมชุมพรหนึ่งซึ่งในอดีตนั้นอาจจะดีแต่ปัจจุบันไม่มีตลาดรองรับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็ติดต่อมาที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดและบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็ได้ส่งรายชื่อสมาชิกให้กับ บริษัทเซาเทิร์นไทยโกโก้นะครับซึ่งอยู่จังหวัดระนองซึ่งดูแลสมาชิกเกษตรกรภาคใต้ที่ส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เช่นเดียวกัน และบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดก็เป็นหนึ่งใน สิบสี่ กรุ๊ปของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตเป็นฝ่ายส่งเสริมปลูกโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน นะครับพี่น้องเกษตรกรต้องคิดวิเคราะห์และพิจารณาให้รอบคอบรอบด้านในการปลูก โกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคต พืชปัจจุบันที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้ที่จะนำมาทดแทนพืชเก่าๆที่เคยปลูกกันไว้เมื่อ สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่แล้วแต่พืชเก่าๆไม่ว่าจะเป็นอ้อยข้าวมันยางปาล์มหรือพืชอื่นๆที่เคยดีในอดีตแต่ปัจจุบันปลูกแล้วราคาตกต่ำไม่มีที่ขาย ขายไม่ได้ก็เป็นปัญหาของพี่น้องเกษตรกรในการลงทุนก็ไม่คุ้มค่าคุ้มทุนคุ้มเวลาเพราะฉะนั้นในเรื่องของพืชเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้โกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ของพี่น้องเกษตรกรเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับก่อนที่จะปลูกโกโก้ควรศึกษาให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจ นะครับในเรื่องของสายพันธุ์เป็นอย่างไรในเรื่องของบริษัทที่ส่งเสริมเป็นอย่างไรในเรื่องของการทำประกันราคาขั้นต่ำสัญญาซื้อขายผลผลิตเป็นอย่างไร ศึกษาเรื่องโรงงานแปรรูปว่าเขามีไหมมีโรงงานแปรรูปเปิดอยู่ที่ไหนเปิดมากี่ปี และมีตลาดส่งออกไหมตลาดที่เขาทำอยู่นั้นมีตลาดอะไรบ้างที่เขาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้วส่ง ผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปของโกโก้ที่เขาส่งเสริมปลูกนั้นขายที่ไหนขายให้ใครนี่คือปัจจัยความสำคัญในเรื่องการปลูกโกโก้ศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ของ บริษัทต่างๆที่เปิดกันขึ้นมาเพื่อส่งเสริมปลูกโกโก้พันธุ์ชุมพรหนึ่งนั้นเขามีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์ไหมต้นพ่อต้นแม่อยู่ที่ไหนต้นพ่อต้นแม่อายุกี่ปีตรงนี้ก็คือสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะต้องศึกษาคิดวิเคราะห์พิจารณาให้รอบคอบรอบด้านถ้ามั่นใจแล้วจะปลูกกับบริษัทไหนก็ได้สายพันธุ์ไหนก็ได้ถ้าเกษตรกรมั่นใจว่าปลูกแล้ว ขายได้ มีตลาดรองรับสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนพี่น้องเกษตรกรก็ปลูกได้แต่ถ้าพี่น้องเกษตรกร จะคิดจะปลูกขอแนะนำนะครับโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เป็นพืชทางเลือกส่งเสริมการปลูกโดยบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัด ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ ดร.พัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด ต้องกราบขอบพระคุณ คุณพี่เจษฎาฉิมสิริที่ไว้วางใจโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ไว้วางใจบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดไว้วางใจบริษัทมาร์คลินฟาร์มและมาร์คลินช็อกโกแลต ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและขอให้พี่น้องเกษตรกร ทุกท่านมีความสุขนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาและช่วงนี้เป็นช่วงโรคระบาด โควิด สองพันสิบเก้า ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ขอให้พี่น้องเกษตรกรและผู้มีเกียรติทุกๆท่านพ้นภัยจากโรคระบาด โควิด สองพันสิบเก้า ทุกคนมีความสุขความเจริญนึกคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาต้องกราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ